โอเคครับผม สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มีคนขอให้ผมสอนเล่นอิทาจิไปใส่ skin มาโอเคงั้นผมจัดให้ อ๋อแล้วก็ สำหรับใครที่คิดว่ารู้ skill หมดแล้วเดี๋ยวก่อนผมมีเทคนิคลับมาให้นะ สำหรับใครผมบอกเลยว่าต้องมีคนยังไม่รู้แน่ๆโอเค มาดูการโจมตีปกติกันก่อนการโจมตีปกติจะมีทั้งหมด4จังหวะ1 2 3แล้วก็4จังหวะที่3สามารถงัดศัตรูขึ้นจากพื้นได้นะ1 2 3อ่ะแบบนี้ <coughs> แล้วก็การตีปกติผมให้ตีแค่2จังหวะพอเมื่อเราตีอัดกำแพงนะแบบนี้1 2แล้วก็เดิน1 2แล้วก็เดิน อ่ะแบบนี้นะ ถ้าเราตีหมด combo แบบนี้มันโอกาสตกเยอะนะ แบบนี้ เราตีแค่2จังหวะพอ1 2แล้วก็เดิน1 2แล้วก็เดินอ่ะโอเคเนาะ ทีนี้ skill 1จะเป็นการปาแปลงร่างเป็นซูซาโนะโอแล้วปาก้อนอะไรออกไปไม่รู้ อ่ะ skill นี้น่าจะโดนทั่ว map นะไม่ใช่โดนทั่ว map นี่โดนสุด map อ่ะ แต่มันโดนยากนิดนึง แล้วก็ skill 2จะเรียกเทวีสุริยามาอันนี้มันก็ค่อนข้างโดนกว้างอยู่นะ เมื่อเราปล่อยจะมีไฟเผาอยู่ด้านล่างนานนิดนึงอ่ะถ้าแบบศัตรูโดนเผามันจะโดนลดเลือดเรื่อยๆผมว่าแรงอยู่นะ เดี๋ยวตีมันเข้าไป เห็นไหม โดนเลือดเยอะอยู่ แล้วก็ skill 2อ่ะเราสามารถต่อให้มันยาวขึ้นได้ด้วยการพ่นไฟ แบบนี้ ปิ้ว ก็ต่อกับ skill 1ได้เมื่อกดไฟแล้วก็กด skill 1ปั๊บจะเป็นแบบนี้ อ่ะ โอเคทีนี้เทคนิคลับกด skill 1เลื่อนไป2เห็นไหมเห็นไหมมันทำแบบนี้ได้เมื่อโดนนะจะเมื่อนี่ไม่โดนศัตรูมันไม่เกิดอะไรขึ้นนะถ้าโดนมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเป็น skill 2ใส่ศัตรูเลย โอ้โหแบบ ผมว่าต้องมีคนไม่รู้แน่เลย <laughs> โอเคสำหรับตัวมันก็มีแค่นี้แหละไม่ได้เข้าใจอะไรมาก สุดท้าย ulti มันต่อ combo ไม่ได้นะ ulti อะแบบถ้าเราอยู่กลาง map อะแบบนี้ เดี๋ยวผมหาจังหวะกลาง map ก่อนเรากด ulti ยังไงก็โดนนะไม่ว่าศัตรูจะอยู่เลนบนหรือเลนล่างยังไงก็โดน โดนไกลด้วยแต่ว่าถ้าเราวิ่งไปสุดอีก map นะสุด map อีกด้านหนึ่งตรงนี้ นะ เดี๋ยวรอดูว่าโดนไหม อยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยไปตรงนั้น โอเคอยู่สุด map นะแล้วผมไปอยู่สุด map มาลองดูว่าจะโดนไหม ปูมโอเคเรียบร้อยโดน รู้เรื่อง ทีนี้คัมภีร์ที่แนะนำนะครับสำหรับใครสาย ulti เอาไปเลย เพิ่มจักระ สำหรับใครสาย burst damage แรงๆเอาไปเลยไม้ล็อก หรือใครที่แบบ เล่นแบบ safe ๆหน่อยเอาลูกไฟก็ได้แล้วก็พายุยักษ์ก็ได้ อันนี้